สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีครับเจาะข่าวเด่นวันนี้คุยกันเรื่องมติครม.ให้เปิดเสรีนำเข้าแม่พันธุ์ไก่ไข่ซึ่งความจริงลึกลงไปเนี่ยครม.เพียงแต่บอกว่าไม่มีกฎหมายหรือว่าเอกบอร์ดคณะกรรมการไข่นั้นไม่มีอำนาจจะไปห้ามการนำเข้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ไข่ แต่ว่านำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับที่มาชัดเจนว่ามาจากหนึ่งร้อยสิบสามฟาร์มซึ่งมาร้องทุกข์ แล้วก็ไปฟ้องศาลปกครองแล้วด้วยว่ามีการกีดกัน นะฮะ แล้วก็มีการขายพ่วงลูกไก่ซึ่งจะเอาไปเลี้ยงเป็นไก่ไข่เนี่ยขายพ่วงกับอาหารสัตว์ เหมือนกับขายเหล้าพ่วงเบียร์ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะแล้วก็ลูกไก่ขายแพง ก็ไปร้องศาลปกครองคาอยู่ ขณะที่มติครม.ที่ออกมาเมื่อวานนี้ก็ทำให้ฝ่ายที่เขาคิดว่าไม่ควรจะไป เปิดเสรีนั้นอ้างว่าจากนี้ไปให้เตรียมตัวรับมือกับวิกฤตการณ์ไข่ล้นตลาดอย่างแน่นอนเมื่อไปเปิดเสรี วันนี้ความจริงพยายามเชิญทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งร้อยสิบสามฟาร์มรายย่อยรายกลาง แล้วก็ฝ่ายของ เก้าบริษัทเรียกง่ายๆอย่างนั้นเนี่ยนะฮะที่เห็นไม่ตรงกันแต่เก้าบริษัทนั้นยกเลิกมาล่าสุดนะฮะผมก็จะคุยกับทางฝ่ายของหนึ่งร้อยสิบสามฟาร์มดรนรศรีตระกูลช่างครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นประธานของ บริษัท เอ เอฟ อี
ใช่ครับ
นะฮะ เอ เอฟ อี ก็คือหนึ่งร้อยสิบสามบริษัทฟาร์ม
อ๋อไม่ใช่ครับ
เป็นยังไง
บริษัท เอ เอฟ อี นี่ประกอบด้วย หุ้นส่วน ห้าสิบเก้า ฟาร์ม
อืม
นะครับก่อตั้งมาเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว
ครับ
ครับ
อืมห้าสิบเก้าฟาร์ม
ใช่ครับ
ก็คือฟาร์มห้าสิบเก้าฟาร์มมาลงทุนกัน
ครับ
เป็นหุ้นส่วนกัน
ใช่ครับ
แล้วปัจจุบันหนึ่งร้อยสิบสามเนี่ยมาจากไหน
หนึ่งร้อยสิบสาม ฟาร์มนี้เป็นประกอบด้วยเกษตรกรจากทางภาคเหนือ
อืม
แล้วก็ภาคตะวันออก
อืม
ซึ่งได้รับผลกระทบจากการที่ไม่มีลูกไก่ไปเลี้ยง หรือว่าลูกไก่ราคาแพง
ครับ
เนื่องจากมีการควบคุมโควต้า
อืม
นะก็เลยทำให้ หนึ่งร้อยสิบสาม ฟาร์มเนี่ยทั้งทางภาคเหนือและภาคตะวันออก
อืม
ได้มาร่วมกัน
อืม
นะ มาขอให้ผมเนี่ยช่วยเป็นตัวแทน
ครับ
ในการร้องเรียน
อืมฮะมติครม.ที่ออกมาเมื่อวานนี้
ครับ
ก็แปลว่าจากนี้ไป หนึ่งร้อยสิบสามฟาร์มไปนำเข้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาได้เลย
ครับ ครับแต่ก่อนอื่นผมต้องขอขอบขอบพระคุณทาง คณะครม.นะฮะ
ฮะ
ที่ได้ ให้เอ่อเปิดให้นำเข้า
อืม
สายพ่อแม่พันธุ์สัตว์
ฮะ
โดยเสรี
เออ
ครับ
ฮะ
เพราะอันนี้จะช่วยก็เกษตรกรได้มากเลยครับ
ไม่คิดว่าจะล้นตลาดเหรอฮะ คือถ้าต่างคนต่างเอามาเลี้ยงได้ต่างคนต่างเลี้ยงพอเห็นว่าไข่ราคาดีนี่ผมถามแย้งดูนะฮะ
ครับครับ
ไม่ได้แปลว่าผมเห็นด้วยนะฮะ
ครับ
ถ้าต่างคนต่างเลี้ยงพอเห็นตอนนี้ไข่ราคาดีขายได้กำไรทุกคนแห่มาเลี้ยงกันหมดถึงเวลามันเกินกว่าปริมาณบริโภคก็ล้นตลาดล้นตลาดปุ๊บราคาตกก็เดี๋ยวก็เจ๊งกันหมด
ครับคืออย่างนี้ผมผมอยากจะให้คือการเปิดเสรีเนี่ยจุดประสงค์ใหญ่ก็คือ คิดว่ามันจะเป็นไปตามกลไกตลาด
อืม
กลไกทางตลาดนะฮะ
ครับ
แต่ว่า เกษตรกรหนึ่งร้อยสิบสามฟาร์มเนี่ยเป็นเกษตรกรเดิมนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งเลี้ยงเลี้ยงไก่อยู่แล้ว
ฮะ
นะไม่ได้ขยายจำนวนไก่ขึ้น
อืม
นะปัจจุบันปัญหาอยู่ที่ว่าไม่มีไก่จะเลี้ยงบางฟาร์มนะฮะ
ครับ คือไก่มันเลี้ยงอยู่แล้วต้องปลดระวางตามปกติอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับต้องปลดปลดระวางเวลาปลดไปแล้วไม่มีไก่เข้ามาทดแทน
ฮะ อืม
นะฮะหรือได้ได้เข้ามาทดแทนก็ไม่ได้ได้รับเต็ม
ฮะ
จำนวนนะฮะขาดไปค่อนข้างมาก
อืม ฮะ
นะสมมติตัวอย่างเนี่ยถ้าหากฟาร์มฟาร์มหนึ่งเลี้ยงได้พันตัวเนี่ย
ฮะ
มีไก่มาให้ร้อยห้าร้อยตัว
เออ
ลูกไก่มาให้เขาเลี้ยงห้าร้อยตัวต้นทุนก็แพงขึ้นไปเกือบเท่าตัว
ฮะ อ่า
นะ
เพราะมันไม่ได้เลี้ยงเต็มประสิทธิภาพของโรงเรียนเขา
ใช่เพราะเขาลงลงทุนไปสำหรับพันตัว
อ่า
ครับ
ฮะก็ซื้อสิฮะ ซื้อลูกไก่
ไม่มีครับ
ไม่ขาย
ไม่ขายถ้าบอกจะขายก็ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากกำหนดโควต้าที่ผ่านมานะฮะกำหนดโควต้ามันก็ทำให้ขาดตลาด
เออ ฮะ อืม ฮะ
พอลูกไก่ขาดตลาด นะฮะมันก็เลยทำให้ เอ่อเปิดโอกาสให้ ผู้ผลิตลูกไก่เนี่ย
เออ
สามารถขึ้นราคาลูกไก่ได้
ฮะ
นะจากคือต้นทุนมันตก สิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะฮะ
ผลิตลูกไก่เนี่ยนะ
นะในการผลิตนะ
อ่า
แต่เวลาออกมาจำหน่ายนี่จำหน่ายตัวหนึ่งสามสิบบาท
สามสิบบาทนี่ตัวขนาดไหนฮะ
นะครับ ลูกเจี๊ยบวันเดียวเกิดมาวันเดียวล้อมเจี๊ยบก็บาทหนึ่งละได้สามสิบบาท
ลูกไก่ไข่เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ลูกเกิดมาวันหนึ่งนี่เขาขายกันสามสิบบาทแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าคุณคุณนรศรีบอกว่าต้นทุนจริงๆเนี่ยสิบเอ็ด สิบเจ็ดบาทห้าสิบ
ใช่ครับ
นี่คิดจากการนำเข้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแล้วให้มันออกมาเป็นตัวเนี่ย
ครับ
สิบเจ็ดบาทห้าสิบ
ค่าสึกหรอโรงเรือนอะไรทุกอย่างรวมอาหารเสร็จเรียบร้อยนะสิบเจ็ดบาทสิบ
แล้วเอามาขายเนี่ยตอนนี้ขายกันสามสิบบาท
ใช่ครับ
ลูกเจี๊ยบอายุหนึ่งวัน
ใช่ครับ
เจี๊ยบ
อ่า
สามสิบเลย
สามสิบ
เออ แล้วไม่มีให้ไม่มีขายให้มากอย่างที่ต้องการอีกต่างหาก
ครับต้อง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 บีบให้ให้จำนวนให้น้อยไว้
เออ ฮะ
ราคาถึงจะควบคุมได้
โอ้ก็คือถ้ามองในมุมนี้ก็คือเหมือนกับว่า ทำให้ราคามันสูงตัวเองที่ผูกขาดกันอยู่ไม่กี่รายก็จะได้ เป็นเจ้าตลาดในการที่จะครองว่าได้ได้กำไรดีเพราะต้นทุนก็ตาม
ครับ
จำกัดให้มันน้อยๆให้ปริมาณต้องการเยอะๆเสร็จปุ๊บก็สามสิบบาท
ครับ
เขาบอกว่าขายยี่สิบแปดไม่ใช่เหรอ
ก็ ถ้าเปิดเป็นฟาร์มใหญ่กำลังต่อรองมีอยู่
ฮะ
นะหรือว่าเป็นฟาร์มซึ่ง มีสังกัด
เออ
คือเอาก่อน นะถ้าเปิดเป็นฟาร์มขนาดระดับนั้นเนี่ยสามารถต่อรองได้
อืม อืม
แต่ถ้าหากเป็นฟาร์มเล็กๆเนี่ยอาจจะต้องมีใต้โต๊ะมันไม่ใช่แค่สามสิบบาทอย่างเดียวอาจจะต้องบวกอีก
สามสิบบาทเจี๊ยบหนึ่งนี่ยังบางทียังซื้อไม่ได้
นะ ครับ
ต้องจ่ายใต้โต๊ะอีก
ครับ
โอ้ นี่เป็นที่มาที่ทำให้เรารู้สึกว่าถูกกีดกัน
เกษตรกรรู้สึกว่าถูกกีดกันเพราะผมเองไม่ใช่เกษตรกร
อืม อืม
ผมไม่ได้เลี้ยงสัตว์
ฮะ
นะผมช่วยเหลือเกษตรกรมา
อืม
สามสิบกว่าปี
ฮะ
ครับ
แล้วเป็นแล้วเป็นยังไง คือข้อที่หนึ่งก็คือเมื่อมันมีโควต้าคณะเอกบอร์ดที่ตกลงกัน สี่แสนห้าพันเจ็ดร้อย กว่าตัว ถูกไหมฮะ
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ย
เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดตัว
อ่า ปีหนึ่งเนี่ยเท่านี้
ครับ
เขาก็กำหนดโควต้า ตอนนี้กำลังบอกว่าเขากำหนดโควต้าซูเอียกันเองในนั้น เรียกว่าอย่างนั้นไหม
ก็ทำนองนั้น
ทำนองนั้น
ครับ
เสร็จปุ๊บ พอมีอยู่แค่นี้
คืออันนี้ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้นะตอนนี้ผ่านไปแล้วคือเรื่องนี้ถือว่าผ่านไปแล้ว
ฮะ
นะฮะ
เออ
ครับเป็น
อันนี้คือเรากำลังจะพูดถึงที่มาที่ไปของปัญหาเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
เสร็จสับปุ๊บแล้วยังไงฮะ ปรากฏว่าถึงเวลา ลูกไก่ก็แพง ลูกเจี๊ยบก็แพง นะฮะ ขายก็มีจ่ายใต้โต๊ะอีกต่างหาก
ครับ
หรือถ้าอย่างนั้นก็ต้องซื้อ
อ๋อมันมีมากกว่านั้นอีก
อะไรล่ะฮะ คือ
ถ้าเบอร์จะเอาลูกไก่ต้องซื้ออาหารด้วย
ขายพ่วง
ขายพ่วงอีก
เออ
นะฮะถ้าบอกไม่ซื้ออาหารก็ไม่ขายลูกไก่ให้
เออ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมถึง แบ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยผมแบ่งเกษตรกรออกเป็น
ฮะ
สองประเภท
ฮะ
ประเภทหนึ่งก็คือเกษตรกรที่มีสังกัด
อืม
นะอีกประเภทหนึ่งก็คือเกษตรกรที่ไม่มีสังกัด
อืม
เกษตรกรที่มีสังกัดก็คือเกษตรกร ที่ ว่านอนสอนง่าย
อืม
นะซื้อลูกไก่กี่ตังก็โอเค
อืม
นะซื้ออาหารแพงหน่อยก็ไม่ว่า
อืม
คือพวกนี้จะมี ไก่เต็มเล้า
อืม
อีกพวกหนึ่งพวกนี้หัวดื้อหน่อย
อืม
นะต้องการลดต้นทุนของตัวเอง
อืม
นะทำอาหารของตัวเองผลิตเองซึ่งซึ่งอาหารที่ผลิตเองจะถูกกว่า
อืม อืม
อาหารที่ขาย
ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นลูกไก่ก็จะไม่ได้
อืม
นะพวกนี้ก็คือนอกสังกัด
อืม
ถ้าเกิดจะซื้อลูกไก่ก็ต้องแพงหน่อย
ครับ
ต้องมีใต้โต๊ะ
ครับ
นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะซื้อไม่ได้
อ่า
ครับ